คลิปนี้ก็เริ่มจากศูนย์ราชการอำเภอด่านขุนทดนะครับนี่โอเคครับ channel น้องใหม่ก็ คนติดตามก็100 200 300ครับ channel ที่ เปิดมาก่อนก็ 3,000 ประมาณเกือบ 3,000 ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณญาติโยมของหลวงตานะฮะที่กดติดตามให้ channel น้องใหม่ของกิติ ก็จะ ตามหลวงตา คิดว่าไปส่งดีกว่านะฮะไปส่งตอนนั้นกิติก็เริ่มต้นมาจากโน่นเลยฮะระนองฮะระนองตอนนี้ก็มาถึงนครราชสีมาแต่อยู่ในอำเภอด่านขุนทด นะฮะตรงนี้ก็หน่วยงานราชการอำเภอด่านขุนทดครับ นี่คนเยอะจริงๆ คนเยอะมาก เยอะจน หลวงตาวันนี้กว่าจะ เข้าจำวัดนะฮะจำวัดนะครับไม่รู้ว่าวัดไหนฮะคงไปได้ไม่ไกลฮะคงเดินธุดงค์ได้ไม่ไกลเพราะญาติโยมนี่เยอะมาก โอเคนะครับ โอ้โหดูว่าดูด้านหลังก่อนครับโอ้นี่ดูก่อนหลวงตาโอ้โหคนเยอะจริงๆครับ นี่ฮะแรงศรัทธาคลื่นมหาชนคนรักหลวงตาแล้วก็ชื่อเสียงหลวงตานะ เกิดจากที่ หลวงตานะเคร่งครัดปฏิบัติธรรมแบบเคร่งครัดนะครับ ฉันอาหารมื้อเดียวนะ แล้วก็ไม่รับปัจจัยเงินทองไม่เอา เงินทองไม่เอา ไม่รับปัจจัย นะฮะนั่นอย่างนั้นนะที่วางอยู่นั่นนะ ใบขับขี่บัตรประชาชนแบงค์ร้อยเอามาบริจาคนะหลวงตาก็ไม่เคาะให้นะครับใส่หมวกก็ถอดหมวกก่อน นะครับนี่คือข้อมูลนะฮะปักกลดหลวงตาก็ไม่ปักกลดนะ แล้วก็ฉันอาหารมื้อเดียวด้วย แล้วไม่รับปัจจัย นะครับเดินธุดงค์เท้าเปล่าโอ้โหร้อนมากฮะตอนนี้พื้นปูนร้อนมากฮะญาติโยมลองถอดรองเท้าเดินสักกิโลดูฮะ จะรู้ถึงอาการเลยครับอันนี้ไม่ว่าครับเปรียบเทียบให้ฟัง โอเคครับคลิปนี้ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วครับอยู่ตรง หน่วยราชการอยู่เลยครับกว่าจะเคลื่อนตัวได้นะฮะกว่าจะ ไปได้นะก็คงนี่ฮะ ญาติโยมเยอะมากทั้งครูบาอาจารย์นะฮะลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมของหลวงตาบุญชื่นนะครับ เป็นพระนักปฏิบัติที่ ดังไปทั่วประเทศตอนนี้นะแบบ fever เลย พูดก็ขอใช้ศัพท์วัยรุ่นนิดหนึ่งนะ fever จริงๆว่าหลวงตาเป็นพระที่เคร่งครัดจริงๆนะครับ โดยเฉพาะไม่รับปัจจัยเนี่ยโหขนลุกเลยนะ แต่ว่าผมทราบข่าวว่าหลวงตาเนี่ย จะสร้างโรงพยาบาล ให้ที่บ้านเกิดของหลวงตานะฮะที่ จังหวัดนครพนม ก็ไปบริจาคกันเองฮะแต่ตรงนี้เส้นทางที่หลวงตาเดินธุดงค์ผ่านเนี่ยหลวงตาจะไม่รับปัจจัยครับ ไปค้นหาข้อมูลเองครับโอนไปโดยตรงเลยครับโรงพยาบาลนะ ไปหาข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะโอนอันนี้ไม่ได้ หลวงตาไม่รับตรงนี้นะครับไม่รับปัจจัยไม่ถวายสิเรารับแต่สิ่งของแล้วไปบริจาคข้างหน้าต่อครับ โอเคครับ ขอตัดคลิปก่อน คลิปก่อนตรงนี้ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว